นะครับก็กราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับเยาว์ ฟิชชิ่ง ชาแนลเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ตกปลาหรือเปล่านะครับ โอ้ยมาถึงหมายฝนตกนะครับผม ดีนะครับ มาถึง ช้านะครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้ผม เตรียมอุปกรณ์เสร็จก็สงสัยฝนจะลงแน่นอนนะครับผมนะครับ ยังไงก็รอสักครู่ก่อนนะครับว่ามันจะหยุดตกไหมนะครับ ถ้าไม่หยุดตกก็ต้องกลับนะครับผมนะครับ นี่นะครับ <laughs> บรรยากาศอยู่ในรถนะครับ ฝนแรงมากเลยนะครับ ฝนแรงมากเลยนะครับ นะครับ ผมก็จะถอยรถไปจอดไว้ด้านหลังนะครับ เพราะว่าข้างๆนี่ก็จะเป็นต้นยูคานะครับ ลมแรงนะครับผมนะครับ โอ้ยพลาดอีกแล้วนะครับ วันนี้ <laughs> คิดว่าจะมาเอาเด็ดๆนะครับ ที่ไหนได้นะครับ เด็ดมากเกินไปนะครับผม นะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม นะครับ ชีวิตยูทูบเบอร์ลำบากมากนะครับ บอกตรงๆนะครับผม นะครับ ยังไงเนี่ยผมเอารถไปจอดก่อนนะครับเดี๋ยวก็รออีกสักครู่นะครับ ถ้าไม่หยุดตกก็ต้องกลับ ถ้าหยุดตกก็จะลงตกนะครับผมนะครับ นะครับ โอเคครับ นะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ยังไม่หยุดตกเลยนะครับ ทั้งลมทั้งฝนนะครับผมนะครับ สงสัยจะไม่ได้ตกนะครับผมนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะครับ สงสัยต้องกลับแล้วนะครับผมนะครับ เดินทางมาตั้ง10 กิโลนะครับ ก็ต้องกลับเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ <laughs> ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ